ครับ
สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องฝรั่งนะ อ้ายเล็กอาจจะฮู้ดีกว่าผมเรื่องฝรั่ง อ้ายเล็กว่าฝรั่ง ป้อจายนี่มันหัวล้านกั๋นทุกคนก่อ
เป๋นส่วนใหญ่นะ เป๋นส่วนใหญ่ เป๋นกรรมพันธุ์
เอ๊ะ
แม่น บางคนก็บ่เป๋น แต่เต้าตี้มันก็ล้านนะ
อันนี้ผม เอ๊ะ
ของผมบ่ล้าน ของผมนี่สัก 200,000 ปลายแล้วเหมือนกั๋นนะ
ถ้าอู้เรื่องหัวล้านนี่เกลียดก่อ
เกลียด
เกลียด เกลียดก่อ
เกลียดคือหยัง
เอ้า มันจะเกลียดอีก
เกลียดอะหยัง เกลียดยะ เกลียดยะกะ
บ่ใจ้ แบบเวลาอู้หยังแล้วเฮาบ่ปอใจ๋ เฮาเกลียดกะ กำเจียงใหม่ว่าใดเกลียดนี่
โขดกะ
อ๋อ โขดนะปุ้น โขด
โขด
มันได้เกลียด ถ้าอู้หยังบ่ปอใจ๋ เกลียดแล้ว
เกลียด ผมบ่เกลียด บ่ชอบเกลียด
ผมก็บ่โขดเหมือนกั๋นนะ
บ่มี บ่มี
กำเจียงใหม่ว่าโขด
เออ
โอ้
ถ้าสมมุติว่าเขาว่าเฮาหัวล้าน เฮาก็จะผ่อหน้าแล้วเฮาก็จะ ถ้าสนิทนะ หัวล้านป้อของหยัง แต่ถ้าเปื้อน ถ้าบ่ฮู้จักกั๋นก็จะ ก็บ่สนใจ๋ ถ้าเฮาไปเล่นกับเขา เฮาไปโขดนี่นะ เฮาไปเกลียดมันเหรอ เขาก็จะยิ่งเล่นกับเฮาไง เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปสนใจ๋ เฮาต้องภูมิใจ๋ในบรรพบุรุษของเฮา ป้อเฮาหัวล้านมา เฮาก็ล้านตวยป้อ เฮาก็ต้องภูมิใจ๋ไง อั้นเนาะ
เออ แม่นก่ะ แม่นก่ะ เออ หัวล้านตวยป้อเนี่ย
เนี่ย หัวล้านตวยป้อเนี่ย เป๋นตั๋วรับเงินรับทอง เป๋นตั๋วแบบ
ว่าฝรั่งจ่างหวานเนี่ย
เขาขึ้นไปขึ้นในนั่นดีๆ ไง